ชิโนบุโชว์เข้าไปลูกโชว์เข้าไปผีเสื้อระบำหน้าท้อง บึ้มปราบหนึ่งล้านหกสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนมารีวิวที่ทุกคน request ไว้นานมากๆแล้วซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ปั้นมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็เป็นตัวละครชิโนบุนะครับผมแต่ชิโนบุร่างนี้จะเป็นร่างสาย damage นะครับผมรวมถึงนะครับผม costume ของเขาก็คือจะเป็นอยู่ในร่างเสาหลักด้วยนะครับดูชุดดิครับผมโคตรเท่นะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นสายวารีนะครับผมผมปั้นมาอยู่ที่สองดาวรุ้งแบบตึงๆเลยเพราะว่าทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมวิธีการขึ้นสองดาวรุ้งนี่ยากมากๆเพราะว่าตัวละครเขาหายากอยู่แล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้โหดของจริงแน่นอนนะครับตอนนี้พลังโจมตีผมอยู่ที่แสนเก้าเลยนะครับผมเกือบสองแสนแบบตึงๆนะทุกคนนะและ skill ทุกอย่างผมตันหมดแล้วด้วยเวลสามหมดแบบตึงๆเลยนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับในการแปล skill ครั้งนี้นะครับผมจะอ้างอิงจาก Google ล้วนๆเลยนะครับผมถ้ามีชื่ออะไรแปลกๆไปต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับเริ่มที่ skill ที่หนึ่งกันก่อนเลย สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับเป้าหมายที่พลังโจมตีมากที่สุดนะครับรวมถึงเนี่ยผมจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะแจก debuff ให้กับเป้าหมายด้วยซึ่ง debuff ตรงนี้คือตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยจะมีชื่อว่าพิมพ์ผีเสื้อนะครับพิมพ์ผีเสื้อจะเป็นการที่สามารถลดพลังโจมตีเป้าหมายลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเร็วลดลง ห้า หน่วยนะครับและรวมถึงนะครับผมจะเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป้าหมายนะครับอ่าและที่ดีๆของ skill นี้เลยผมบอกตรงๆนะครับคืออะไรรู้ไหมคือ stack นะครับผมสามารถซ้อนทับได้สูงสุด เก้าสิบเก้า stack oh my god ผมบอกเลยว่ายิ่ง late game ชิโนบุจะเป็นมาเลงชั้นดีเลยก็ว่าได้นะครับผมรวมถึงยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมถ้า skill นี้ติด critical เมื่อไหร่นะครับผมเขาจะสามารถได้รับ buff นะครับผมนี่เลยคือ buff ของเขานะครับเรียกว่าคำนำระบำผีเสื้อนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้แค่หนึ่งชั้นนะครับผมมีเวลาใช้อยู่ที่สอง turn ด้วยกันสำหรับตรงนี้นะครับโอเค ต่อไปผม skill ที่สองเขานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วยเมื่อเริ่มรอบนะครับผมตัวละครของเขานะครับผมจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะสามารถได้รับโล่นะครับผมซึ่งโล่นะครับผมก็จะเป็นโล่ปกติอยู่แล้วนะครับผมดูดซับพลังโจมตีสามร้อยหน่วยตรงนี้นะครับผมไอ้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เลย และหมดหมดแค่นั้นนะครับผมถ้าโล่ของตัวละครชิโนบุหายเมื่อไหร่นะครับผมจะเป็นการแจก buff ให้กับตัวเองครับผมซึ่ง buff นี้คือระบำผีเสื้อด่วนนั่นเองนะครับคืออะไรคือการที่เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองหนึ่งร้อยหน่วยโอ้โห แจ่มมากๆ ผมบอกเลยได้ทางพลังโจมตีเพิ่มมาแล้ว แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ โอเค ต่อไปครับผม skill ที่สามกัน การโจมตีของเขาผมเป็นการโจมตีแบบสุ่ม ห้า ครั้งนะครับผม ก็จะเลือกเป้าหมายแหละว่าจะสุ่มอะไรโจมตีตัวใครอะไรประมาณนั้นนะครับผม สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีชิโนบุนะครับผม รวมถึงไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะเป็นการแจก debuff ให้กับเป้าหมายแบบตึงๆเลยนะครับผมเห็นปะฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยผมก็จะเป็นการแจก debuff ซึ่ง debuff มันจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีพลังป้องกันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วลดลง หนึ่งร้อย หน่วย และอย่างสุดท้ายดีมากๆครับผมเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตีลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังป้องกันลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรเกลียนนะครับ ซึ่งการสุ่มออก debuff เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่อัพขึ้น สอง ดาวรุ้งเนี่ยมันก็สุ่มทุกอย่างเลยนะครับผมมันก็ on random หมดเลยทั้งสี่ debuff อันนี้ แต่ผมอัพมาถึงตรงนี้นะครับผมผมได้แต่ debuff สุดท้ายตลอดเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัตราการออกของมันอะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะออก debuff สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นที่ผมพูดหรือเปล่า โอเค ต่อไป skill ท้ายแล้วผม skill passive นะครับ การโจมตีพื้นฐานของตัวละครชิโนบุนะครับผมจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะแจก debuff นะครับผมซึ่ง debuff อันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับ อันแรกของเขาแหละพิมพ์ผีเสื้อนะครับผมอันนี้เราบอกไปแล้วโอเค อย่างต่อไปนะครับผมถ้าเรานะครับผมเป็นการแจก debuff ให้กับเป้าหมายได้ใช่ไหมเราจะสามารถเพิ่ม buff ได้ผมซึ่ง buff นี้ผมขออนุญาตเรียกว่าระบำผีเสื้อแตกสลายละกันนะครับผมนี่เลยเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับผมนี่เลยตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับรวมถึงยังไม่หมดแค่นั้นนะครับถ้าเรานะครับผมมี buff ทั้งสามชนิดอยู่ด้วยกันแล้วเราจะได้ buff ใหม่เพิ่มเข้ามาคือ buff อันสุดท้ายตรงนี้เลย ระบำผีเสื้อสิ้นสุดนะครับผมซึ่งไอ้สาม buff ตรงนี้ที่ผมพูดมามีอะไรบ้างนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับ buff แรกเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม buff ที่สองคือเพิ่มความเร็วหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ buff ที่สามคือเพิ่ม critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น แล้วพอเรามีครบสาม buff แบบตึงๆนะครับผมเราก็จะเปลี่ยน buff ทั้งสามอันนี้มาเป็นอันนี้นะครับผมระบำผีเสื้อสิ้นสุดซึ่งจะเป็นขั้นอัปเกรดขึ้นมาอีกนะครับผมจะเป็นการเพิ่ม stack ที่ดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังไม่หมดการโจมตีทั้งหมดจะทำให้เกิดการโจมตีหนึ่งครั้งเท่ากับ Butterfly Ninja ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรดีนะครับผมก็เท่ากับว่าถ้ายิ่งมี debuff ไปตรงนี้เยอะๆทำ damage ความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีกโอ้โหกระทุ้งที่หน้าคุณแบบตึงๆแน่นอนนะครับผม ซึ่งในการที่รวม buff สาม buff เนี่ยถามว่ายากไหมสำหรับผมไม่ยากเลยนะครับถ้า turn แรกเราแบบโอ้โหนี่เราได้มาสอง buff แบบง่ายๆแล้วนะและพออีก turn หนึ่งนี่เรามีครบสาม buff แล้วนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมส่วนศิราที่ผมใช้งานอยู่นะตอนนี้ผมก็จะเป็นอัตรา critical นะครับผมแล้วก็จะมีลดการ heal เป้าหมายนะฮะรวมถึงก็ผม skill ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นการลบล้าง debuff ออกจากตัวเรา และอย่างต่อไปอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ความเร็วให้กับตัวเองนิดๆหน่อยๆนะฮะโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมที่ผมใช้งานรวมถึงนะครับผมเขามีชุดด้วยก็เป็นชุดว่ายน้ำนะผมสวยมากๆเลยถ้าใครหลงรักนะผมก็ดองเงินรอไว้เลยละกันนะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้ วี พี สองมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหดาวไม่ใช่เล่นนะหนุ่มไป เริ่มแล้วผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าผมพลังตอนนี้อาคาสะต่อยมาก่อนหนึ่งทีนะครับผมตอนนี้ยังไงอาคาสะเบิ้ลมาอีกหนึ่งรอบนะครับกิยูสับสับสับไปก่อนและชิโนบุของเราฟันไปครับผมเห็นไหมเขาติด critical แล้วเขาจะได้มาอีก buff หนึ่งนะครับผมเห็นไหมมาแล้วครับผมมี buff ง่ายๆแล้วเห็นไหมโอ้ขึ้นมาทีสอง buff เลยอะไรประมาณนั้นโอ้โห buff ของเขานี่ช่างง่ายได้อะไรเช่นนี้ แล้วพอลูกเขาหายนะครับผมเขาได้ buff ครบสาม buff อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งการวิธีดู buff ง่ายๆเลยนะครับดูผีเสื้อรอบๆตัวเขาครับผมตอนนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่ใช่ไหมแต่พอเขาครบ buff ครบเมื่อไหร่เห็นไหมทุกคน ผีเสื้อเขาจะเป็นสีแดงทันทีโคตรเท่เป็นไงโอ้โหตอนนี้ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจแค่ชิโนบุอย่างเดียวครับชิโนบุ skill ร่ายรำของเขาไปกันก่อน เป็นการสุ่มห้าเป้าหมายบึ้มแล้วก็แจก debuff ไปตึงๆโอ้โหโคตรเท่ ซึ่ง debuff ที่มอบหมายให้ไปนี่ผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมที่ผมบอกไปนะครับแจก debuff แบบตึงๆเลยและแค่ไม่ทันเริ่มยังไม่ทันพูดคุยอะไรเลยตอนนี้แค่มารีวิว skill เข้าเป้าหมายก็แทบหายกันไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โหต้องขอโทษด้วยนะครับผมกำลังชี้แจงเรื่อง skill ต่างๆให้ทุกคนเข้าใจอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยไปพากย์อีก ตาหนึ่งละกันนะครับผมมาอาคาสะต่อยมาก่อนตับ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 มาดิไม่เข้าหรอกไอ้หนุ่มแล้วก็คิวจูโร่เขาสร้างโล่มาทั้งทีมกันหน่อยรวมถึงกิยูเอ้ยยังไม่ถึงครับผมตอนนี้เป็นการฮิวเลือดทั้งสองฝั่งกันก่อนนะครับผมแล้วก็กิยูเราตีธรรมดากันไปก่อนแบบนิ่มๆนวลๆนะครับผมแล้วก็ชิโนบุสับไปกันก่อนนี่ครับผมได้รับ buff แบบตึงๆอยู่แล้วครับผมตัวละครตัวนี้โอ้โหเขาแรงมากๆนะผมผมกล้าพูดได้เลยนะครับผมชิโนบุของเขานะครับบอกเลยถ้าติดคีนี่คือแบบรู้เรื่องขนมเบื้องถ้วยฟูแน่นอนและตอนนี้ครับผมลองใส่ stack ดีๆนะครับผมตอนนี้เขาไม่เจ็ด stack แล้วนะครับผมสำหรับอาคาสะนะครับบอกเลยว่าอาคาสะนี่โดน stack เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนเพราะอยู่หน้าสุดนะครับผม <laughs> ข้อเสียนะครับผมที่เอาอาคาสะมายืนหน้าจะมาแบ่งเบา damage อย่างนั้นเหรอเก้า debuff ไปฝากด้วยละกันนะครับผมมันไงฮะโดน debuff ไปหน่อยอาคาสะเนี่ยบอกว่าไม่ชอบโดน debuff ไม่ใช่หรอ ตอนนี้โดนสิบ debuff เป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็สับไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหหนึ่งล้านสี่ครับผมแล้วก็ได้ buff มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมแม้ผีเสื้อสีแดงครับผมก็คือเท่ากับว่าเราครบสาม buff แบบตึงๆแล้วแล้วก็โดนหยุดโอ้โหโดนคุณกำเนิดที่ผมโดน stun ไปก่อนมาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวแบบจริงๆจังๆแล้วซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพากด้วยละกันนะครับผมมาเราจะไม่เจาะลึกแบบเมื่อกี้แล้วนะครับไปเริ่มที่ชิโนบุกันก่อนฟันไปหนึ่งรอบครับผมหกแสนห้าแล้วก็ฟันไปหนึ่งรอบครับผมสองแสนเจ็ดนะครับอาจจะไม่ค่อยเข้าครับผมเพราะมัน turn แรกๆมีโล่กันเยอะไงอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคแต่ที่รู้นะครับเซนอิสึเราโดนไป debuff หก debuff แล้วตอนนี้เจ็ด debuff แล้วด้วยโอ้โห ตึงๆครับเซนอิสึบอกเพิ่งเริ่มเกมไอ้หนุ่มใจเย็นๆและตอนนี้เรา buff ครบเป็นที่เรียบร้อยผมเดี๋ยวเรามาดูความแรงของชิโนบุดีกว่าว่าจะแรงแค่ไหนพอมี buff ครบนะครับผมใน turn แรกโอ้โหผมบอกเลยว่าตึงแน่นอน และตอนนี้เอาเราตัว stun ตอนไหนวะเนี่ยกิยูแต่ไม่เป็นไรครับผม damage ของเราอยู่นี่ครับผมชิโนบุโชว์เข้าไปลูกโชว์เข้าไปผีเสื้อระบำหน้าท้อง บึ้มปราบหนึ่งล้านหกแสนเก้าพันไอ้เก้าหมื่นโอ้โหแล้วก็ skill ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยแบบตึงๆครับผม โบยบินไปโบยบินไปทำอะไรให้เขาดูหน่อยทำอะไรให้เขาดูหน่อย บึ้มหนึ่งล้านหนึ่งเป็นไงล่ะครับผมรวมถึงแจก debuff ไปด้วยโดนไปกี่ตัววะเนี่ยโดนไปหนึ่งตัวสองตัวนะครับผมโอ้โหสามตัวสี่ตัวโดนทั้งทีมเอาง่ายๆโดนทั้งทีมนะฮะและ debuff อันนี้ก็เป็น debuff ที่ ลดทุกอย่างเลยนะครับผมความเสียหายพลังโจมตีความเร็วโอ้โหลดทุกอย่าง ซึ่งอย่างที่บอกไปผมจะอวยมันนิดนึงนะครับผมโอเคผมมาทำมาโยะ skill ไปกันก่อนนะครับผมแล้วก็คิวจูโร่ฟาดมาเพราะตอนนี้โดนใบอยู่ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็คิวจูโร่ของเขาผมสร้างโร่มาทั้งทีมแบบตึงๆแล้วก็สร้างโร่อีกรอบหนึ่งสร้างโร่ทำไมสองรอบฮะโร่เกก็ไม่หนาเพิ่มหรอกไอ้หนุ่ม มาครับผมทันจิโร่ปานวารีมังกรเพิงไอ้เพิงเกินเพิงได้ไงวะไอ้บ้ามาครับผมเรามาเป็นการปล่อยคิวเลือดมาก่อนแล้วเขาก็ปล่อยฮานูมาจิ้ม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 เรานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมชิโนบุยังแรงอยู่แน่นอนหนึ่งล้านห้าโอ้โหเกือบหาย ผมบอกเลยว่าเกือบหายคิวจูโร่ขนาดมีโล่นะเมื่อกี้ถ้าไม่มีโล่ผมว่าน่าจะเกือบตายแบบเลือดเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผมกล้าพูดเลยอะไรประมาณนั้น โอเคครับผมเคียวจูโร่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายผมรอ turn กันไปก่อนนะครับผมโอ้โหมาครับผมอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเกมมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้หลงรักชิโนบุแบบมากมายพยายามป้ายยาเพื่อนๆอยู่ <laughs> ชิโนบุโชว์ไปนี่ไงเจ็ดแสนเจ็ดแรงไหมล่ะถามใจเธอดูแล้วไม่ต้องกลัวครับผมที่ชิโนบุไม่ตีนะครับผมเพราะว่าจะให้เพื่อนเก็บงานให้อะไรประมาณนั้น <laughs> โอ้โหโคตรตึงรวมถึงครับผมเห็นไหม debuff เขาจะกระจายเยอะมากๆนะผมมีแบบแปด debuff แบบตึงๆแล้วเป้าหมายนะครับผมอะไรทำนองนั้นแล้วเราก็แบบแค่รอง่ายๆผมรอโดน debuff เป้าหมายไปก็โดนเลือดโดนเลือดไปเรื่อยทุก turn โอ้โหมันโกงอะไรขนาดนั้น และผมบอกเลยยิ่งศัตรูน้อยเท่าไหร่ skill นี้ก็จะแรงมากเพราะว่ามันจะสุ่มน้อยลงครับเป้าหมาย บึ้มไปหนึ่งล้านสี่ตายไปแล้วครับผมสำหรับทามาโยะ <laughs> โคตรแรงนะครับผมเพราะว่า debuff มันจะทำ damage เลยนะครับผมถ้าตัวละครชิโนบุ skill นั่นเองนะครับผมแล้วก็จบเกมอย่างสวยงามนะฮะซึ่งกิวทำ damage มากที่สุดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าชิโนบุก็ทำ damage พอๆกันแหละเจ็ดล้านแปดนะครับผมก็ห่างกันไม่มากนะครับซึ่งการที่ชิโนบุนะผมเก็บ stack เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาลงทุกอย่างจริงๆนะครับผมทุกดันเลยไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี นะครับผมลองสังเกตดีๆนะครับผมชิโนบุผมก็จะเอามาตีเหมือนกันเพราะว่าเขาเพิ่มมาแตกให้ได้ดีมากๆนะครับผมทำให้เป้าหมายโดน damage ของเราเพราะว่า turn ของพวกก็รู้อยู่แล้วว่า พี วี อี เนี่ย turn มันจะน้อยกว่านะครับอย่างเช่นตอนนี้มีห้า turn เองซึ่งตัวละครชิโนบุนะครับเห็นไหมทุกคนก็สารพัดประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเหมาะสมกับ ไอ ดี ผมมากๆนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆก็อยากจะสุ่มก็สามารถสุ่มได้แล้วกันนะครับผมเห็นไหมทุกคนตอนนี้ก็มีแบบสิบหก stack สิบเจ็ด stack แล้วเห็นไหมครับผมตึงๆนะครับผมก็แจกไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นโอเคผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวตัวละครชิโนบุนะครับซึ่งวันนี้ถ้าผมอาจจะไม่ได้พากย์เยอะต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมพยายามเจาะลึกเข้าไปนะครับผมเกี่ยวกับ skill ต่างๆที่ชิโนบุจะได้โชว์นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยเพราะว่าชิโนบุมันสารพัดประโยชน์จริงๆแล้วก็ เรื่องเงื่อนไขมันอาจจะรู้สึกว่ายากนะผมแต่ผมพยายามอธิบายว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม turn แรกทุกคนก็อาจจะมี stack ครบได้แบบง่ายๆแล้วด้วยซ้ำนะผมถ้าชิโนบุปั้นมาแบบตึงๆนะครับผมชิโนบุตัวละครตัวนี้สำหรับผมก็ปั้นมาคุ้มแน่นอนนะครับยังไงก็ติด meta นะครับผมแต่ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะอาจจะไปใช้ดาคีเองก็ได้นะผมเพราะว่าดาคีก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายก็แค่ skill ตุ้มตามแล้วก็ตายอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลละกันส่วนตัวผมก็ชอบชิโนบุมากๆเพราะว่ายิ่งอยู่นานของเขาก็ยิ่งโหดนะครับเพราะว่าเขาแจก debuff ได้ตลอดเวลานะครับรวมถึง skill ของเขา damage แรงมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็มาป้ายยาแบบสุดๆนะครับผมเพราะว่าอวยมากๆอะไรประมาณนั้นเพราะปั้นโหดที่สุดแล้วในเกมตอนนี้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เพียงนี้แหละนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.